Nissan Almera มีดีในตัวเองเยอะมาก แต่สำหรับการใช้งานจริงนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ และนี่ก็คือรูปโฉมภายนอกของ Nissan Almera ใหม่นะครับ ก็ โดยรวมๆครับ ผมว่าออกแบบได้ดูสวยงาม แล้วก็ดูทันสมัยดีครับ มีความเป็นสปอร์ตดูไฟหน้าครับ ไฟหน้าออกแบบได้โฉบเฉี่ยวมาก แล้วก็เป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ ไฟแบบ แอล อี ดี ซึ่งให้ความส่องสว่างในเวลากลางคืนที่ดีทีเดียว นะครับ มาดูรูปโฉมภายนอก รอบๆคันดูครับ นี่ครับ ล้อนะครับ ล้อก็เป็น ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยางไซส์ หนึ่งเก้าห้า หกสิบห้า ครับ เป็นยางของ Bridgestone ครับ ก็ให้ยางมาค่อนข้างจะดีอยู่ นะครับ กระจกมองข้างครับ ก็มีไฟเลี้ยวฝังอยู่ ไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันครับ รูปทรงสวยงาม มีกระจกหูช้างด้านข้างให้ด้วย รูปทรงดีเชฟดีเลยนะครับสำหรับเจ้า Almera ใหม่นี่ผมก็ค่อนข้างจะชอบและประทับใจอยู่ การดีไซน์เห็นไหมครับ มีเส้นแบ่งตรงนี้ทำให้รู้สึกว่า เหมือน หลังคามันลอยอยู่ สวยงามครับ ไฟท้ายก็ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยครับ นี่ครับ ป้ายบอก ความเป็นรุ่นท็อปแล้วก็ความเป็นเทอร์โบ นะครับ ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับ ลองดูกันรอบๆคันนะครับ กับความสวยงาม ไหนๆมาด้านท้ายแล้ว เปิดดูฝากระโปรงหลังกันหน่อย ภายใต้กระโปรงหลังครับ ก็จะมี ที่เก็บของ ขนาดความกว้าง เยอะครับ อันนี้ใส่ถุงกอล์ฟใส่กระเป๋าเดินทางสบายๆเลย ก็น่าจะตอบโจทย์ การใช้งานสำหรับ คนที่ชอบ บรรทุกสัมภาระหรือชอบเดินทางได้นะครับเรามาดูกันรอบๆอีกทีหนึ่ง นี่ครับ การเข้าออกรถรุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะครับ กุญแจเป็น keyless ก็มี ปลดล็อกและปลดล็อกที่ปุ่มนี้นะครับ มีสองข้างนะครับ ทั้งด้านคนขับและด้านคนนั่งนะครับ และนี่ก็คือรูปโฉมภายนอกของเจ้า Nissan Almera ใหม่นะครับ ซึ่งก็น่าจะโดนใจใครหลายๆคนอยู่ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันครับ นี่ครับก็ดูด้านข้างครับเบาะคู่หน้าครับ การดีไซน์เบาะรูปทรงลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีปีก ไม่ได้เป็นทรงสปอร์ตมากนักนะครับ แต่ว่ามีปีกโอบรัดลำตัวสำหรับการโดยสารการขับขี่ที่มีความกระชับมากขึ้นนะครับ นี่หน้าตาของพวงมาลัยหน้าตาของคอนโซลนะครับ พวงมาลัยเป็น D-shape นะครับ ก็มีปุ่ม multifunction มาพร้อมเลยนะครับ เรือนไมล์ทันสมัยไฮเทคมาก ความไฮเทคที่ให้มากับรถที่มีราคาย่อมเยาครับ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นหนึ่งที่นิสสันให้มาค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แล้วก็จอเครื่องเสียงนะครับ ขนาด แปด นิ้ว เป็นระบบสัมผัสนะครับ สัมผัสมีการปรับเปลี่ยนได้หมด มีการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS จุดนี้ก็ถือว่าให้มาเต็มๆครับ เป็นจอที่แสดงผลของกล้องรอบตัวรถด้วย รอบทิศทาง แล้วก็กล้องถอยหลัง มีทุกอย่างครบๆ ระบบแอร์ครับ เป็นระบบแอร์อัตโนมัตินะครับ ก็ปรับอุณหภูมิได้ แต่ยังไม่สามารถแบ่งปรับแบบซ้ายขวาได้ มีช่อง ยู เอส บี แล้วก็ power outlet มาให้หนึ่งช่อง ในส่วนของคันเกียร์นะครับ ก็มีมาให้ ห้าตำแหน่งนะครับ มี P parking นะครับ จอด มี R ถอยหลังครับ มี N เกียร์ว่าง มี D สำหรับระบบขับเคลื่อนไปเดินหน้านะครับ แล้วก็ L สำหรับขึ้นทางชัน ปุ่ม Start นะครับ ตรงนี้ ปุ่มติดเครื่องยนต์ ดับเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้นะครับ ดีไซน์เหมือน จี ที อาร์ เลยนะครับ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งตรงนี้อยู่ที่ด้ามคันเกียร์นะครับ กับปุ่มโหมดสปอร์ตนะครับ ก็ถ้าต้องการความเร้าใจอีกนิดนึงก็ลองกดดูครับตรงนี้ จุดนี้นะครับ shift lock สำหรับการปลดเกียร์ว่างเวลาจอดขวางรถคันอื่นครับ ก็โดยรวมๆของการออกแบบด้านหน้าครับ ถือว่าดีทีเดียว เอาละครับ กับที่โดยสารทางตอนหลังนะครับ ก็นี่ครับ มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างทีเดียวนะฮะ มีพื้นที่ห้องโดยสารทางตอนหลังค่อนข้างกว้าง แล้วก็ตรงที่เท้าแขนตรงกลางด้านหน้ามีช่อง ยู เอส บี มาให้หนึ่งช่องนะครับ ในส่วนของสมรรถนะนะครับกับเครื่องยนต์สามสูบเทอร์โบนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ที่ให้กำลัง ได้ถึงหนึ่งร้อยแรงม้านะครับกับแรงบิดหนึ่งร้อยห้าสิบสองนิวตันเมตรสำหรับ ระบบส่งกำลังก็เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับซึ่งในการใช้งานจริงเนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าผมใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับที่เอารถมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างสร้างความประทับใจได้ดีทีเดียวกับอัตราเร่งนะครับในตีนต้นที่สั่งได้ตามเท้าเลย นะครับ ถ้าเทียบกับขนาดตัวรถแล้วก็ขนาดเครื่องยนต์ที่ ที่มีมาให้ครับถือว่านิสสันทำได้ดีทีเดียวอัตราเร่งติดเท้ามากในตีนต้นเรียกว่าขับในเมืองให้ความคล่องตัวได้สูงครับแล้วก็ การขับขี่เนี่ยเราจะเน้นเป็นการเลี้ยงคันเร่งไล่คันเร่งไล่ไล่ไปเรื่อยๆก็ได้ในการเพิ่มความเร็วนะครับหรือว่าจะ kick down ไปเลยก็ได้อันนี้ถือว่าเขาทำงานตอบสนองได้ค่อนข้างดีไม่ใช่ว่าจังหวะ kick down แล้วหายไป สองสาม วิให้เสียจังหวะในการขับขี่ครับแต่ว่าสำหรับในเจ้า Almera เนี่ย มันตอบสนองได้ค่อนข้างจะรวดเร็วทันใจไม่ว่าคุณจะขับแบบการไล่คันเร่งขึ้นไปหรือว่าจะ kick down ไปเลยก็ได้ นะครับอันนี้ถือว่าการทำงานทำได้ดีในส่วนของเกียร์ออโต้ที่เป็น ซี วี ที ก็ให้ความนิ่มนวลมีการตอบสนองที่ดีนะครับแต่อันนี้ผมยังไม่ได้ลองขับในลักษณะที่มันดุดันหรือโหดร้ายสักเท่าไหร่ การใช้งานเหมือนคนใช้งานจริงในชีวิตประจำวันก็ ให้ความประทับใจในการขับขี่ในเรื่องสมรรถนะของเครื่องยนต์ได้ดีแต่สำหรับในของเรื่องของช่วงล่างนะครับอันนี้ โดยส่วนตัวรู้สึกว่า ช่วงล่างมีความแข็งและกระด้างไปนิดนึงนะครับสำหรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน แต่เมื่อใช้ความเร็วสูงช่วงล่างที่แข็งตัวนี้ก็จะสร้างความมั่นใจในการขับขี่ให้เราได้ดีพอสมควรครับก็การขับขี่ที่ลองขับขี่ใน ออกต่างจังหวัด เดินทางยาวๆเนี่ยผมลองใช้ความเร็วบางครั้งเร่งแซงที่หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าขึ้นไปครับรถก็ยังนิ่งให้ความมั่นใจได้ดีอยู่แต่ว่าถ้าเราขับคานในเมืองมีการตกหลุมเจอพื้นผิวถนนที่ไม่ดีหรือว่าเจอลูกระนาดเนี่ยการส่งแรงมา รู้สึกได้ครับว่ามันแข็งและมันกระด้างไปนิดนึงอ่าอันนี้ก็ ลองดูครับว่าแต่ละท่านความรู้สึกจะเหมือนกันหรือเปล่าไปลองขับดูอีกทีหนึ่ง สำหรับ Nissan Almera ใหม่นี่นะครับถือว่าเป็นรถยนต์ที่มีความคุ้มค่ามากเนื่องจากเขาให้มาหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าเตือนการชนด้านหลัง กล้องรอบทิศทาง ระบบเครื่องยนต์ที่เป็นสามสูบพันเทอร์โบที่ให้สมรรถนะที่ดีมากนะครับสำหรับการใช้งานในเมืองแล้วก็การเดินทางออกต่างจังหวัดการเร่งแซงเนี่ยทำได้หายห่วง นะครับก็ถือว่า เป็นรถยนต์ที่มีความครบเครื่องนะครับเครื่องยนต์มีความแรงให้มีความประหยัดน้ำมันให้อันนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่ด้วยการตอบสนองมาค่อนข้างดีช่วงล่างออกแนวแข็งกระด้างไปสักหน่อยนะครับซึ่งบางคนอาจจะโอเคกับมันแต่บางคนอาจจะไม่ชอบลักษณะนี้ก็แล้วแต่ละบุคคลก็ต้องมาลองกันดู นะครับ การออกแบบภายนอกภายในถือว่าดีสวยงาม ความกว้างขวางมีมาให้ทั้งผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลังรวมถึงที่เก็บสัมภาระด้านท้ายด้วย นะครับ โดยรวมผมบอกแล้วว่า มันเป็นรถที่มีความคุ้มค่าดูคุ้มราคา แล้วก็ปฏิวัติรูปแบบจาก Almera ตัวเดิมไปเลย ก็ใครที่กำลังเล็งๆเจ้า Nissan Almera ใหม่ตัวนี้นะครับ ลองไปสัมผัสตัวจริงกันก่อนว่าโดนใจท่านท่านท่านผู้ชมกันหรือเปล่า เพราะว่า บางอย่างที่ผมมองว่าดีอาจจะ เป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมอาจจะไม่โดนใจก็ได้ หรือว่าบางสิ่งที่ผมมองว่าเป็นจุดติ จุดที่ผมไม่ชอบ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ได้สนใจ หรือท่านผู้ชมบางท่านอาจจะโอเคกับมันก็ได้ครับ ก็ลองดูว่า รถยนต์รุ่นนี้ไปสัมผัสมาแล้ว ไปดูตัวจริง แล้วก็เอาคอมเมนต์ผมไปประกอบในการตัดสินใจอีกที ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะครับ ในการช่วย ในการตัดสินใจของท่านผู้ชม แต่ว่าดูส่วนตัวลองแล้ว โดยรวมๆถือว่าดีเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็เป็นรถยนต์แนวซีดานที่เหมาะสมกับยุคสมัยในปัจจุบันครับ